สวัสดี สบายดีพี่น้อง ขึ้นมาพัดลมบึ้นๆ เนาะ อย่าคือจากหนาวนี่แหละ
บ่อยากหนาวหน่อยต้องขึ้นคำหน่อย
สาวเอื้อย เมนูหยัง
ต้มกบตำบักหุ่งค่ะ
ต้มกบ
ค่ะ ต้ม บ่แม่นต้มเป็ดเด้อค่ะ ต้มกบ สวัสดีค่ะ
เอาต้มกบอะไรนี่ เอามึง
ถ้วยไว้
นี่คือครัวบ้านๆ ของสาวเอื้อยนะฮะทุกคน
ถ้าหมอน้อยมันก็ได้แบ่ง
ใช่หม้อน้อยนะ หม้อห้ามนะก็ได้
ตำหมากหุ่ง บอกกูคือเห็นตลอด เออ มึงเอามานำอยู่บ่
เขาใส่เขาเปิดไปเลย
โอ้ย ห้องบ่เย็นซ้ำ
อันนี้บ่มีลาบเด้อค่ะ
กูเข้าไปส่องมาแล้วอันนั้นนะ อันก็ไม่งานเขาแจกมานะ สวรรค์นี่สิสัมภาษณ์ช่วงนี้ได้ ช่วงเดือนธันวานี่ได้มึง
ลงทะเบียนไว้เพื่อเป็น
ลงทะเบียนไว้ก็จริงอยู่ บ่ได้แล้วเข้ามา บ่ได้เขานัดไปสัมภาษณ์เดือนหน้านั้น เออ เดือนต่อไปนะ เดือน 12 เนาะ
เอ๊ะ ใบ
นี่เด้นี่
มีสองอัน มันมีสองอันแล้ว อันหนึ่งก็ตากผ้า
อันนั้นก็ทีมงานคนงานเพิ่น น้องเอื้อยนะฮะ มื้อนี้ได้คนงานอยู่ห้าคน ขอบคุณคุณป้าแล้วเนาะหนู
แจ่วเด้อีนะ
ขอบคุณคุณป้าที่อัน
เออ มาแบ่ง
ช่วยสาวเอื้อย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะเด้อ คุณป้าคนสวยนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เมตตาครอบครัวสาวเอื้อยเนาะ ฝากเงินจ้างไข่เจียวเขา
จะแม่นสั้นเด้
แม่นสั้น
ลุยเองหัวฟู
ลุยเอง ขอให้คุณป้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อีน้อยมึงเฮ็ดหยัง บัดบ่ใส่ฮอดเสื้ออีอันนี้ก็ โอ้
ขาดทุน
ผู้นายคัก
ผู้ชายเห็นแต่ว่า น้ำลายแตก
โอ้ จะสิอยากยังไงจะอยาก
สำเร็จ บ่วงอ้วนอยู่ใช่บ่วงอ่ะ
นี่ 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 นี่
ต่อกัน
นับเลย แล้วก็
ต้มไก่ใส่หมดแดงพี่น้อง
แน่นอน ต้มเป็ดนี่ ตำบักหุ่งต้มเป็ด น่าจะกินอยู่เทิงบ่
อืม เอาลงโลด
ผักบ่มีเลยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวแพ้ซื้อน้ำบ่
ไปซื้อน้ำปั่น
กินข้าว กินข้าว
อยากกินน้ำปั่น
มาจ้า กินข้าวค่ะ
ยังบ่มาอยู่น้ำปั่นนะบ่ โอ้แม่น อย่านี้ผักขะแยงนะ
เรียกว่าคนก็ของคุณลงมาจ้ะ
โอ้ย สัญญาณก็บ่มีบัดนี้ <coughs> มันไปซื้อน้ำปั่นอยู่
เดี๋ยวหน่อย
ย่อลงไปนู่น ย่อลงไป
กินข้าวเขาอยู่ใช่ไหม
ข้าวปุ้นบ่นี่ เอา
ยัดอยู่กับมะฮุ่ง
มึงเห็นหยังก่อหนูนะฮะนะ
กินโชคมัน
โอ้ เอาข้าวปุ้นน่ะใส่จานหนูลงไป บรรยากาศอยู่เถียงนาพี่น้อง แต่ว่าหลังคามันสิต่ำลงไปจั่งซี้เนาะ มันสิบ่เห็นทุ่งนา
ต้องลงไปเบิ่งข้างล่าง
ต้องออกแบบใหม่หนู ให้มันแนมเห็นทุ่งนา เออ มันผลงามเลยเนาะ วิวทุ่งนานะ
งามวิวทุ่งนานะ งามแฮง
เป็นยามแลงตะบึง
ยามแลง
ยามแลงตะบึงแล้ว อากาศเย็น
เสียงรถพวกมันบ่หั่นน่ะ
แม่น
โอ้
โอ้ย บ่ได้จกแต่บ่ได้น้อย
พอติหนู พาหนึ่ง เอาลงไป เอาลงไป
นี่ครับ
อิหยังพะคือส่ายแนวนั้น เอาออกถิ้ม
มาดู เร็ว อะไรนะ ใช้มาให้ย่า อันย่านะ กูได้เงินที่ก็ให้ย่ากินน้ำเนี่ยติ เราบ่ได้ให้ย่ากินน้ำจักเทื่อ
อ้วนไปแม่ ไปนั่งกินข้าวนำย่านะ
เอาสั่งซะเพียง
เยี่ยมยอดมากหรั่ง
บ่ มันคือบ่ซื้อมาเผื่อกูในหรั่ง
ยอดเยี่ยมมากหรั่ง
อันนี้
จะเป็นไผ
อ้วนไปนั่งกินข้าวนำย่าพู้น
ว่ามันคือบ่ซื้อมาเผื่อกูนี่
โดนๆ ทีได้กินข้าวกับย่า เร็วๆ ไปนั่งกินข้าวนำย่าพู้น ส่วนกูสิกินอยู่เทิงพี้ ขึ้นมาจีโน่ หรั่งขึ้นมา บักอ้วนมันสินั่งกินข้าวนำย่ามัน เออ จีโน่ขึ้นมาพี้กับบักหรั่งนั่น <coughs> เออ บักอ้วนมันสินั่งกินกับย่า แซ่บบ่อ้วน ถามมันดูข้างล่าง
ว่า แซ่บบ่ แซ่บบ่อ้วน
คือสิแซ่บแฮง ได้นั่งกินข้าวนำย่า
ผัวเมียเขาบ่ได้ผิดกันเนาะ
จะใส่กันยาว
เออ
สบายดีพี่น้อง
เออ มา มา มา
ไม่หีฉันมีไปไหน
เอา
สบายดีมา
ลูกบักหน่อนี่สมัครไปกินนำย่า
นี่คนนี้เอิ้นมา
บ่ได้เกี่ยว
ลุกลงไปอีก
ลงโลด
บ่
ลุกเดี๋ยวนี้
ไม่ ไอ้ซอนกินข้าว ไอ้ซอน
มาเด้อพ่อครัวกินข้าว
พ่อครัว
แม่ครัว แม่ครัว
มาเด้อไอ้ซอน
ไอ้ซอนกินข้าวเอื้อย ไอ้กินข้าวเอื้อย
อีน้อย
ไอ้ซอนกินข้าว
บักโน่ว่ามาเด้อเอื้อยซอน
มันโฮมอยู่กูเบิดนี่แหละสู
เออ
กระเทยก็อยู่นี่
เออ
อยู่นี่ นี่ก็อยู่นี่
เออ
เออ เอื้อยอยู่นำเจ้าแหละอ้าย
เมียมึงบ่มาเนาะหลังมื้อนี้ แซ่บ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ทางลุ่มกำลังเว้าเรื่องบักมอดอยู่ เดี๋ยวเมือจะสิถามรายละเอียดว่าเป็นจั่งใด